ไม่เบื่อหรอกคุณโยมอาตมาก็เห็นหน้าโยมแค่สองครั้ง คืออยากเห็นแล้วก็อยากเห็นอีก นะ ใช่ใช่ไหมเออก็เหมือนกัน แต่โยมมาวัดก็ขอแค่สองครั้ง มาแล้วมาอีกก็พอ นะมาครั้งนี้ไม่คุณโยมต้องได้มาอีกเนาะ เรามีงานต่อเนื่องกัน นะงาน เอ่อ ปีนี้เป็นปีที่สองนะ คุณบอมเนาะ เราปีนี้เป็นปีที่สองกฐินปีที่สองโยม วัดมหาธาตุสามสามแปด โยมหลายคนท่านและสามสามแปดมาจากไหน เออ เออนั่นน่ะสิมันหลายรอบเลยนะสามสามแปดนี่โยม บางทีก็สามสามบางทีก็สามแปดบางทีก็แปดสามนะกลับไปกลับมาอยู่นี่แหละ นะหกสิบที่นั่งอยู่ตรงนี้อยู่ข้างนอกอีก ข้างนอกอีกน่าจะ สี่สิบที่นั่ง วัดพุทธวิหารอัมสเตอร์ดัมอาตมาภาพเป็นเจ้าอาวาส ทีนี้ก็ ขยับมาที่นี่กัน พอดีวัดมหาธาตุสนามหลวง ปีที่แล้วคาบเกี่ยวกัน ปีระหว่างปีใหม่กับปีเก่านะคุณโยมนะวัดมหาธาตุฉลองครบรอบ สามร้อยสามสิบแปดปี
สาธุ
วัดมหาธาตุสนามหลวงเนี่ยตั้งมาตั้งแต่อยุธยา มาถึงปีที่แล้วเนี่ย ครบ สามร้อยสามสิบแปดปี เอ่ออาตมาภาพก็เลยไปขอทุนมาจากวัดมหาธาตุ ได้มา สามหมื่น ยูโร
สาธุ
ที่เราเอามาซื้อกันปีที่แล้วใช่ไหมคุณโยม เออ ก็เลยมีเงื่อนไขว่า เมื่อเอาวัดเอาเงินวัดมหาธาตุมาสามหมื่น บอกว่าก็เลยว่างั้นเราจะขอตั้งชื่อวัดมหาธาตุร่วมฉลองด้วยสามร้อยสามสิบแปดปี คือไหมคุณโยมคือไหม ไม่อย่างนั้นเราก็เอาเข้ามาไม่ได้สิ เออ ก็เลยขออนุญาตตั้งชื่อเป็นวัดมหาธาตุ สามสามแปด เอ่อมีต้นเหตุมาอย่างนี้นะสามสามแปด นะ เอ่อเพราะฉะนั้น วัดมหาธาตุเราคุณโยม นี่ ด้านหลังนี่ติดป่านะโยมดูมันติดป่าติดคลองติดสระน้ำธรรมชาติแต่ก่อนนี่เป็นอะไร เป็นเป็นสายน้ำของแม่น้ำรายเต่านะ ตรงนี้ นะ โยมนะ สวยงามมาก ด้านหน้าติดถนนติดทุ่ง คุณมอง เสียอย่างเดียวว่าตัววัดของเราติดธนาคาร ติดธนาคารอยู่โยม เออ โยมรู้เงินงานโยมดีติดธนาคารไม่พอนะมองไปไหนก็เห็นแต่เจ้าหน้าเจ้าหนี้อยู่แถวนี้ ธนาคารมีดอกเบี้ย แต่ญาติโยม ไม่มีดอกเบี้ยดีหน่อยคุณโยม เนี่ยมองไปซ้ายมองไปขวาก็ชนชนเจ้าหนี้ทั้งนั้นเลยตอนนี้ นะ แต่ไม่เป็นไร นะ วัดมหาธาตุของเรามีอายุเท่าไหร่แล้วโยม สามร้อยสามสิบแปดปีนะวัดมหาธาตุ Krefeld มีอายุกี่ปีแล้ว เออ เราซื้อเราเราย้ายเข้ามาที่นี่เมื่อปีไหนโยม วันที่อะไรนะ เออวันที่สามใช่ไหม เราย้ายมาเมื่อวันที่สามมีนาคม สองพัน ห้าร้อยหกสิบ เจ็ด ปีที่แล้วนี่ ย้ายมาเมื่อมีนาปีที่แล้ววันที่สามมีนา วันที่สิบเจ็ดเราก็ทอดผ้าป่าใหญ่ อ่าสิบเจ็ดมีนาทอดผ้าป่าใหญ่ปีที่แล้วเนี่ย นะคุณได้ยินปีที่แล้วทอดผ้าป่าใหญ่เราได้เงินเยอะนะโยม หนึ่งแสนสองหมื่นยูโร เออหลังจากนั้นเราก็ไป ชำระหนี้นั่นนี่นี่ เราไป เราเอาไปชำระหนี้เจ้าของบ้านที่ว่าติดหนี้ธนาคารนี่คุณโยม เนื่องจากว่า บ้านหลังนี้ร้านอาหารเก่านะ ถ้าเราได้ยินอยู่เนาะ ได้ยินนะข้างนอกนะขอมือหน่อย จะเป็นพอ โอ้มือนั่งร้องนั่งก็เป็น ทางทางการมีลูกศิษย์ลูกหาท่านที่ไปบวชอยู่ด้วยเออนะ ปรากฏว่า เขาขายเจ็ดแสนนะคุณโยม คุณโยมพิสมัยนี่เห็นอันยิกนะคุณโยม ไปต่อเขาห้าแสน เขาบอกว่างั้นคุณเอาไปฟรีเลย คณะกรรมการที่นี่ มีแต่อาตมาเป็นหนี้เท่านั้นเลยเนี่ยแม่เฉลาบ้างแม่สุนแม่สี ทั้งนั้นเลยคุณโยม เป็นเจ้าหนี้ของวัดทั้งนั้นแต่อาตมาบอกว่าเอาไว้ก่อนเอาไว้ก่อนอย่าเพิ่ง อุตส่าห์ไปขุดมาจากต้นต้นไม้ที่ไปฝังเอาไว้ เอามาให้วัดยืมก่อน นะอนุโมทนานะคุณโยมนะ ปรากฏว่า อาตมาบอกว่าเราไม่มีเงิน เขาบอกว่าคุณจะหาเงินได้เท่าไหร่ อาตมาบอกว่าเราหาเงินได้แค่สี่แสน เงินสดนี่เราหาได้แค่สี่แสน ถ้าคุณขายคุณก็ขายถ้าไม่ขายเราก็ไม่มีเงิน เขาบอกว่าอย่างนั้นเขาจะขาย หกแสน เราบอกไม่มีเงินอีกมีแค่สี่แสน กู้ไม่ได้ด้วยบอกว่าอย่างนี้นะคุณโยมนะเราก็ไม่สามารถกู้เงินได้ด้วยนะ เราหาเอกชนแบบนี้แหละแม่แม่ทั้งหลายเอามาช่วยแล้ว ได้เงินอยู่สี่แสนขาดสอง แสน เราไม่มีเงินเงินไม่พอ ทางเจ้าของร้านร้านอาหาร เขาบอกว่าอย่างนั้น คุณก็ผ่อนกับฉันได้ไหม คือเราไม่ต้องไปกู้ธนาคารคุณโยมสองแสนยูโร ก็เลยตอนนี้เราผ่อนกับเจ้าของบ้านเขาอยู่เจ้าของร้านอาหารเนี่ยนะ เราผ่อนเฉลี่ยแล้วเดือนหนึ่งทั้งดอกเบี้ย ทั้งดอกเบี้ยทั้งทุกอย่างนี่ นะเดือนหนึ่งตกอยู่ที่ เท่าไหร่คุณโยมพี่สมัย สองพันสอง ยูโรสองพันสองร้อยยูโรคุณโยม อ่าอาสาธุคุณโยมสาธุ ทอดกฐินทอดผ้าป่าเอาไปชำระหนี้นี่แหละคุณโยมนะ นะเพราะฉะนั้น ทอดกฐินของเราก็ฮะ เราผ่อนสิบปีคุณโยม สิบปี นะ ฮะ ผ่านไปแล้วหนึ่งปี หนึ่งปีเจ็ดเดือนยี่สิบสามวัน เอ๊ะ ดูดูนะคิดอะไรอยู่แม่เต่าคิดอะไรเมื่อกี้นี่ จำได้ยังไงคิดคิดคนเดียวก็พอไม่ต้องคิดดัง หนึ่งปีเจ็ดเดือนยี่สิบสามวัน รู้ว่าอาตมารู้ว่าแม่เต่าชอบ อาตมาแซวได้คนเดียวนี่แหละคนเดียวดังแล้วแยกวงนี่นะ ตอนแรกจะขึ้นรถบัสมา พอ บอกว่ามีคนขับแล้วงั้นให้คนขับรถมาเฉยเลยหนีกันมาเลยนะคุณโยมนะหนึ่งปี เจ็ดเดือนยี่สิบสามวันเดี๋ยววันนี้นะ ครบวันนี้ นะคือ แล้วก็ เมื่อปีสิ้นปีมา รวมปัจจงปัจจัยทุกอย่างนะเราเอาไปชำระเจ้าของบ้านเขา ห้าหมื่นยูโร นะจากสองแสนลดลงไปเลยคุณโยม นะ นะก็ตอนนี้เหลืออยู่แสนแสนกว่าๆเนาะ จากสองแสนเหลืออยู่แสนห้าแล้วก็ชำระประจำปีอีกปีละ สองเอ่อประมาณ เดือนละสองพันเนาะ เอ่อเราก็ชำระหักรายเดือนอยู่หักรายเดือนหักรายเดือน เป็นดอกเบี้ยแล้วก็เอาไปรวมกัน นี่แหละคุณโยมเราก็ลดลงไปลดลงไปลดลงไป เพราะฉะนั้น ญาติโยมที่ทำบุญมา ตรวจสอบได้นะคุณโยมนะแต่อย่าขอคืน นะ ตรวจสอบได้ขออย่างเดียวอย่าขอคืน เออทำบุญแล้วอย่าขอคืนนะคุณโยมนะ โอ้หน้าตางามๆสวยๆหล่อๆทั้งนั้นจะขอคืนได้ยังไงเนี่ย เออเป็นนางฟ้าทั้งนั้นเลย ถ้าขอคืนปุ๊บเป็นนางฟ้าเลยนะโยมนะ จากที่ฟ้าอย่างดีเป็นฟ้า ทั้งไขว่ทั้งคว้าเลยนะ เพราะฉะนั้น เป็นนางฟ้าเป็นเทวดาแล้วนะคุณโยมนะตรวจสอบได้ ขออย่างเดียวอย่าขอคืน เจ้าว่าไม่มีเงินคืนให้คุณโยม นะ อ่าเพราะฉะนั้น โยมเราทำบุญแล้วต้องเต็มที่ เต็มที่นะคุณโยมคือสละออกเต็มที่ ใครที่สามารถทำบุญสละออกได้เต็มที่อานิสงส์มันมาไว สละออกไม่เต็มที่อานิสงส์มาไม่ไวเพราะว่าบุญกุศลจะกลับคืนเนี่ยกลับคืนด้วยคุณภาพของการตัดสินใจ ถ้าเราตัดสินใจ ยึกยักยึกยัก เหมือนกับสามีภรรยาคนหนึ่ง นิมนต์พระไปฉันเพลที่บ้าน ก็มีห้องอยู่ข้างในใช่ไหมคุณโยม ก็พระฉันเสร็จแล้วก็นั่งรอให้พร ยังไม่ได้ใส่ซอง เข้าไปข้างใน สามีบอกว่า ใส่ห้าร้อยนะ ภรรยาบอกว่าสองร้อยก็พอ เกี่ยงกันไปเกี่ยงกันมาโดยไม่ลงตัว ตกลงกันไม่ได้สองคนเองนะ เออ พอว่าห้าร้อยนะ อืมสองร้อยก็พอ เถียงกันไปเถียงกันมาไม่ลงตัวคุณโยม แม่งใส่พันหนึ่งไปเลยเป็นไรค่ะ ก็ไม่รู้ โอ้โหพระเดือดร้อนเลยคุณโยมอยู่อยู่ท่านนั่งข้างนอกนี่ไม่เป็นอันนั่งเลย นี่ไม่เป็นอันนั่ง อยู่ที่คุณภาพการตัดสินใจ ให้แล้วให้เลยคุณ หลวงพ่อคูณว่ายังไง หลวงพ่อคูณบอกว่า มีคนไปถาม หลวงพ่อคูณคนที่ไหน คนโคราชไหนคนคนโคราชอยู่ที่ไหน
โคราช อยู่ตรงนี้
นะโอ้คนโคราชทำไมหลายแถว คนโคราชหน้าตาเป็นอย่างนี้ไหม
แม่พระอาจารย์ทันสมัยนะเสียงเหน่อเลยนะไหนบอกประจีนไง
เออโอ้ เออ
เออจำได้นะเนี่ยประจีนเนี่ย
เอ อ คนจีนก็ได้เราเท้งเราเท้งนะ โอ้ยโยมพาจะมาไปได้แล้วทีนี้ คืออย่างนี้โยม พอ คนไปถามหลวงพ่อคูณใช่ไหม หลวงพ่อ ทำบุญยังไงได้บุญมาก หลวงพ่อคูณก็บอกว่าโอ้ยจะไปยากอะไรล่ะไอ้นะไอ้นาย ทำบุญเหมือนไปขี่พวก รู้จักไปขี่ไหม แม่รู้จักไหม ภาษาโคราช
แปลด้วยนะ
ทำบุญเหมือนไปขี่
แปลด้วยนะ เดี๋ยวงานเข้า เลขากับเหรัญญิกทะเลาะกันมาแล้วเนี่ย
ภาษาไทยก็เหมือนว่า
ภาษาไทยปวดหัวจริงๆอ่า
ทำบุญเหมือนไปอุจจาระ เออ ทำบุญเหมือนไปขี้นะนะ ทำบุญเหมือนไปขี่ในภาษาโคราชนะ เอาว่าทำบุญเหมือนไปขี่ ทำบุญเหมือนไปขี้ทำไงทำไมไม่อุจจาระคือไม่ต้องไปกังวล ใส่แล้วก็ไม่ต้องไปหวงมันหมามันจะมากินก็ให้ไปกินไปเถอะ เวลาเราไปถ่ายในส้วมเราก็ไม่ต้องกังวลว่ามันจะไหลไปจุดไหน ไม่ต้องไปตามดูมันมันมันจะถึงไหนถึงไหนใช่ไหม ถ่ายแล้วแล้วไงกดปุ๊บเรียบร้อย ทำบุญก็เหมือนกัน ทำบุญวันนี้ให้คุณภาพของใจทำบุญแล้วสละ เพราะว่าวัตถุประสงค์ของการทำบุญคือการสละ ส่วนอานิสงส์มาเอง อัตโนมัติคุณโยม อัตโนมัติเหมือนกับเราขอไปนะเดินไปเตะก้อนหิน ถ้าเราเดินเตะไขว้จะบอกให้มันเตะแรงได้ไหม
ไม่ได้
ไม่ได้ถ้าเราเตะแรงจะบอกให้เตะไขว้ได้ไหม
ไม่ได้ด่าก้อนหินแล้วตอนนั้น
ไม่ได้ มันเป็น เรื่องของธรรมชาติ ถ้าทำบุญด้วยคุณภาพที่ใจสูง อานิสงส์ก็กลับมาแรงโดยอัตโนมัติ ถ้าทำบุญด้วยจิตใจต่ำๆอานิสงส์ก็ กลับมาตามคุณภาพของใจ เพราะฉะนั้น การตัดสินใจการทำบุญให้ตัดสินใจให้ทานคุณโยม การให้ทานแบบนี้ แบบที่ญาติโยมทั้งหลายพวกเราทั้งหลายตั้งใจกันมานี่นะคุณโยมนะเขาเรียกว่า ทำบุญด้วย วัตถุทาน จตุปัจจัยไทยธรรมทั้งหลายเนี่ย ด้วยวัตถุทาน ด้วยผ้าไตรจีวร กฐินแปลว่าอะไรคุณโยม